สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนนะคะ กรกฎาคม พศ 2566 นะคะ จะเป็นปีไทยเนาะ จะเป็นปีนักษัตรปีจอค่ะ ในการดูดวงของหมอทุกครั้งอย่างที่หมอบอกนะคะ คลิปของหมอนะวิดีโอที่จัดทำขึ้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับเอาแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะเนาะเพราะมันเป็นการดูดวงพื้นฐานโดยรวมอย่างที่หมอบอกนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดไพ่และดูดวงกับหมอนิ่มทุกครั้งนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านการงาน ความรักชีวิตครอบครัวคนโสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนโสดสนิท ด้านสุขภาพร่างกายโชคลาภนะคะ การเงินเนาะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ หมอนะคะฝากทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากติดตามในเพจ Facebook นะคะ nimsawan03 เนาะแล้วก็ใน TikTok nimsawan03 เช่นกันค่ะ แล้วก็ใน YouTube นะคะ หมอจะทำเนาะเป็นคลิป 12 เดือนนะคะเนาะทุกเดือนนะคะ เดือนละครั้งนะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ขอให้ทุกคนอธิษฐานจิตดีๆนะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะในด้านการงานว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในด้านการงานเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างไปราบรื่นไปได้สบายชิวๆก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ ใครที่เจรจาพูดคุยตกลงหรือว่ากู้หนี้ยืมสินหรือว่าจะขอหยิบยืมใครเนี่ยมีโอกาสได้นะคะ จากเรื่องโชคลาภการงานที่หมอบอกมีโอกาสสมปรารถนาหรือสมประสงค์นะคะสิ่งที่หมอบอกธุรกิจกิจการการงานค่อนข้างได้มาตรฐานหรือไปได้ดี ถ้าคนที่ทำงานนะคะ จะบอกว่าธุรการก็ได้หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ตัวบทกฎหมายเนี่ยค่อนข้างจะไปได้ดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเขาพิจารณาเราจะประสบความสำเร็จสูงสิ่งที่หมอบอกนะคะ อยู่ดีๆโชคก็เข้ามาหาทางด้านการงานการเงินสิ่งที่หมอบอกนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสมปรารถนาให้ได้สิ่งนั้นไปเนาะความเครียดความกังวลปล่อยวางบ้างบางทีเราต้องดูแลลูกน้องเนี่ยหลายหลายร้อยคนหลายพันคนในบางกรณีหรือว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ยค่ะต้องอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนิดแนะนำนิดนึงเนาะสิ่งที่หมอบอกมันจะได้มีความราบรื่นมากขึ้น ในด้านความรักนะคะ คนที่มีครอบครัวใจใส่นะคะ ดูแลช่วยเหลือจุนเจือกันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือการ support ต่างๆ ค่อนข้างไปได้ดี หรือเป็นที่ปรึกษาได้ดีในเวลาเดียวกันที่หมอบอก ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะ ช่วงนี้หาเวลาสวีทใครที่อยากมีบุตรมีธิดามีโอกาสมีได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดเคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบอกกล่าวท่านไว้ปฏิบัติให้ดี คุณมีโอกาสจะมีบุตรสูงนะคะ ในเดือนนี้นะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ แล้วมาดูคนที่โสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนที่ยังไม่โสดสนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะที่หมอบอกค่ะขอโทษทีนะพูดผิด คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงเนี้ย อยู่กับตัวเองกำลังมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ บางครั้งความรักมันไม่มีใครผิดใครถูกคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสิ่งที่หมอบอกนะคะ อย่าโทษตัวเองหรืออย่าเฝ้าแต่กดดันตัวเองมากเกินไปบางอย่างอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนทำงานสายข้าราชการจะเข้ามานะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือว่าเขาทำงานที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีหรืออายุมากกว่า เขาค่อนข้างมีความยุติธรรมรักในตัวเราหรือเป็นรูปแบบของเราสูง สิ่งที่หมอบอกขอให้พบเจอคนที่ดีศีลเสมอกันเนาะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนาะ คือคุณมีโอกาสเปิดใจหรือเจอคนใหม่ที่มันดีในไพ่ขึ้นมา แต่ลักษณะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่เลือกเยอะ เลือกเยอะเรื่องมากเป็นได้นะในไพ่ใบนี้นะคะ มีความกังวลหรือความกลัวหรือกลัวรักรักเลิกเลิกหรือมีความไม่มั่นใจในไพ่ขึ้นมา ปล่อยวางนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดอะไรที่มันใช่ถึงเวลามันจะเข้ามาเองที่หมอบอกความคิดความอ่าน ความรู้สึกในใจเป็นหลักนะคะ ขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆ คุณก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามา อย่าคิดแต่ติดลบมากเกินไปความรักมันจะได้ไม่ผิดหวังเนาะสิ่งที่หมอบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านนำพาคนรักคู่ครองมาให้คุณด้วยซ้ำที่หมอบอกถ้าเคยไปขอพร พระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่อุมาก็ได้หรือว่าพระแม่กาลีนะคุณจะสมหวังในความรักทันทีที่หมอบอกนะคะ ในเดือนนี้เนาะมาดูในด้านของโชคลาภนะคะ การเงินนะ ถ้าบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนเลี้ยงกุมารทองไว้นะคะ บางคนเนี่ยบอกกล่าวพระแม่ต่างๆ องค์เทพประจำสังขารร่างกายเราก็ตามเนี่ย หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ บริจาคข้าวสารอาหารแห้งเนาะหรือว่า ทำอะไรที่เป็นทานลงทานก็ได้ที่หมอบอกโชคลาภการเงินจะได้เข้ามาไม่ขาดสายมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนาะแต่ซื้อแต่พองามค่ะอย่าไปซื้อหรือถลำลึกมากเกินไปเอาแค่สนุกพอที่หมอบอกก็จะได้ไม่ต้องมาเครียดหรือกังวลตามมานะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามาสูงนะที่หมอบอกค่ะ แล้วก็มาดูในด้านสุขภาพร่างกายนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบต้นคอสายตานะคะ อะไรที่อยู่กับหน้าจอแสงคอมพิวเตอร์มากๆ หรือโทรศัพท์มากบางครั้งต้องลดแสงลดอะไรลงนะคะ ตาผ้ามัวตาอักเสบหรือบางคนบางกรณีอาจจะต้องผ่าตัดหรือเป็นตาเป็นต้อได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศ สมหวังในความรักครั้งนี้มีแต่สิ่งดีๆและขอให้ได้บุตรธิดาสมใจปรารถนาทุกประการนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ